ดีใจกับวงใจเกินร้อยที่ยายหวึ่ง นายสมนึก ชื่นนิรันดร์ ได้รับรางวัลเหมาะสมแล้วอย่างยิ่ง
ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ด้วยครับ ที่ให้กำลังใจ วึ่งดีใจหลายหลาย ก็บ่คิดว่าเหตุการณ์อันนี้สิเกิดขึ้น พอมาเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ดีใจแล้วก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่ให้กำลังใจวึ่งหลายๆ เด้อ
ยายหวึ่งเกิดมาเพื่อเป็นตลกโดยแท้ ยืนอยู่บนเวทีดอกไม้ทานตะวันเพอเวอร์ คนผู้ชมก็หัวเราะได้แล้ว มาเบิ่งผลงานกันค่ะ
บอกไว้นำ จั่งบ่ได้หลงทาง โพดโพ
อ้าว ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหน้าเนี่ยผู้ให้หลาย ก็สวยเลย
ขอเสียงคนบ่ทันได้เงินดิจิตอลนะจ้า เอาคือสิว่าแท้ หลายซะแม่บ้านนี่บ่ทันได้เงินดิจิตอล <laughs> ยังสร้างยังอยู่ เขาเฮ็ดเอาวุ่นๆ อยู่ คือว่าเอาภูเขา บ่ได้ติ ต้นเดียวกัน ข้อยก็บ่ทันได้คือกัน สมัครแปดเที่ยแล้วบ่ได้จักเที่ย
เป็นหยังคือบ่ได้ล่ะ
มันว่าหน้ากูบ่จูนกับระบบ
บ่ตรงปกติ
สแกนหน้าบ่ผ่านจักเที่ยแม่มัน แต่ว่าซุมบ่ทันได้บ่ต้องเสียใจดอก เดี๋ยวนี้ซุมได้ก่อนเฮาเขาใช้เงินเบิดแล้ว
เอาไปใส่อีหยัง
ฮะ
เอาไปใส่หยัง
มันก็จะไปใช้หนี้ค่าเลขมันสั่นตัว
อีปอบบ้านดอนบมเขาเจ้าบ่ได้ใช้หนี้ค่าเลข เขาเจ้าเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอาไปซื้อปุ๋ยช่วยรัฐบาลบ่
เป็นไผ่แข้งเด้
เล่นเบิดบ้านโดยเฉพาะคุ้มอนามัย แต่ละ 10 บาท 5 บาทก็เล่น ผู้เงินหลาย แต่ว่าจุ่มหนึ่งก็เล่นผสม 10 ก็มี กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกันละ
เออ
อีโตง
เป็นหยัง
มึงว่าพี่น้องมานี่ เขาเจ้ามาเบิ่งหยัง
เบิ่งหยัง
บ่ได้ตั้งใจมาเบิ่งเฮาเด้
เบิ่งหยัง
มาถ่าเบิ่งน้องเพชรน้องพลอย
เอาอีหลีติ
เอาอีหลีล่ะ ใส่แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยขอเสียงหน่อยจ้า
เอาใส่น้องเพชรกับน้องพลอยบัดนี้
นี่นี่น้องเพชร อันนี้น้องพลอย
มึงกับกูว่าแม่นน้องเพชรน้องพลอยอีเปียด
น้องหยัง
ปอบกับเปียดก็คัก
ชุดเขียวๆ นี่เด้
เป้าเด้
ชุดแดงนี่
กระหังเด้
กระหังบ่คือดอกอีนี่ก็ถอดหัวออกคือกระสือเลยน่ะ
เอาเป็นตาย้านบ่นั่นเจ้
โอ้ย จะว่าย้านว่าย้านเหรอเดี๋ยว เออ โอ้ย หน้าเจ้ามาคือรถเหยียบมาใหม่แต่เยีย
ไอ้หนอน
เป็นหยัง
กูไปซื้อของที่ร้านค้า ว่าซื้อกาแฟจากกล่องเนี่ยแล่นเข้าไปในเฮียนเนี่ย
ไปหยัง
กูเลยไปส่องเบิ่งไปไหว้พระปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ใจบ่ดีเนาะ
คือแม่นเขาว่าจะตายแล้ว ก็ธรรมดาเลยอีโต
เอี่ยง
ป่วยวันหนึ่งหัวหน้าพาไปหาหมอ หมอฉีดยาให้สาม แต่ว่าห้าเข็มฉีดบ่เข้าจักเข็ม
เป็นหยัง
หนังแล้วหยาบ
ไม่มาหาหมอ มึงสิกูไปล้มขาจันที่
เป็นจังได๋มาพ้อหน้าพ้อตา ถามข่าวถามคราวกันสะก่อน อยู่ดีสำบายบ่
สำบายดีอยู่ แต่ว่ากูเงิดอันนึงเดี๋ยวนี้
เงิดหยัง
ออกมายืนเว้าโดนเติบแล้ว กูมีผู้ใดเอาเงินมาให้เฮา
มึงรู้จักเมียงขอนแก่นบ่ อีสันดาน
เป็นหยัง ฟังลำดีติ
ขี้ถี่มักม่วน
กูอยู่คนแพงนะหยัง เพิ่นสิแพงไว้แต่น้องเพชรกับน้องพลอย กูเบิ่งแล้ว พวกเขาไปกินข้าวในบ้านจุ่มหนึ่ง เพิ่นสิพาลูกขึ้นมาอยู่นอนใกล้ๆ บ้านเพิ่นนี่
บ่ต้องคิดยาก
เฮ้ย คันบ่มาก็สิขี้ถี่โพดดอก ผู้สาวเห็นซื่อๆ พุ่นน่ะ จุ่มหนึ่งว่ะ
บ่ต้องคิดยาก
ไปหยัง
ก็สิคิดว่าสิได้เบิ่ง
ไปหยัง
กูสิเอากุญแจไปล็อกรถไว้เดี๋ยวนี้
มึงกุญแจไปล็อกรถซะติ เดี๋ยวนี้กูเอาบักขามหวานใส่ยานอนหลับไปกิน หลับแล้วบ่ได้มา เข้าพื้นเขาก็มีได้โต
ใช่
นั่นเด้จุ่มนั่น บ่ได้สนใจเขาจักนิดเลยนั่น มากินเหล้าเว้าพื้นคนแล้วก็เต้นหน้าฮ้านโกโก้ คนโง่เหลียวเบิ่งซื่อ
เป็นจังไดอยู่ดีสบายบ่ก็ว่า
โอ้ย สบายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยสบายปานใด ปกติคั้นส้มผักไปขายอยู่ตลาดดอนบมเนี่ย อยู่สามแยกเซเว่นนี่ ขายดีดี สั่งเอาเฮียนห้าถุงหกถุงบ่ได้โต
โอ้ย ก็แม่นตัว ว่างอาทิตย์ว่ามันคันมาสู่ตุกินแซ่บจังหยังนี่
แซ่บอยู่แม่นบ่ แต่ว่าคือสิบ่ได้กินอีกหรอก
เป็นหยัง
กูปวดตีน ปวด ปวด จะต้องคั้นส้มผักหลายเลยบุ
ก็อีปอบยำน้ำเลย
เปิดธุรกิจขายของอยู่ในเมืองขอนแก่นนี่ล่ะ แต่ว่าขายบ่ดี บ่ดี คนบ่ค่อยอุดหนุน บ่ค่อยซื้อ ก็เลยมาหาหมู่หาพวกนี่แหละ ซื้อซอยกันผู้ละอันสองอันเนี่ยเด้อเบิ่ง
เออ มันบ่ยากดอก ในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกัน หมู่พวกค้าขายหยังก็ต้องอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือกัน
นั่นล่ะ
แต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายหยัง
ขายโลงศพ หีบศพที่จันทร์มา
ที่ยมบาลมาเขาเพียมึง แล้วผู้ใดสิมามันตาย มึงได้ขายซุมื้อซุเว็นปานนั้น กูถามแน่
ว้าย ขายโลงดีดีเด้อ
ดีแนวไหน
โดยเฉพาะหน้าฮ้อนนี่นะ กูเข้าไปนอนอยู่ในหั้น เสียบปลั๊กเย็นซวยๆ เลย บ่ได้เผื่อแผ่ไผพร้อม เย็นแต่ผู้เดียวอยู่ทางในหั้น สบายสบาย ซื้อโลด อุดหนุนโลด ช่วงนี้มีโปรโมชั่น
เดี๋ยวจะซื้ออยู่ อันนั้นเห็นบ่ มาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอีแม่คนสวย โอ้ย ต้องหูจักความผู้เดียวเนาะโต ขอบคุณค่ะแม
ขอบ่คุณหลายๆได้แม่เด้อ
บ่ธรรมดาเขามีตำแหน่งเนี่ยนั่น
ตำแหน่งหยัง
เบาหวานก็ความดัน
ไปละ
นี่แท้ละรุ่นนี้คันบ่มีสิวะ
มึงหันหลังมาเบิ่งกันนะ
ก็อย่าง
พิมพ์เดียวกันกับมึงเลย แต่ว่ากูไม่รู้ว่าเราได้รับตำแหน่งไปแต่ว่ามึงอ่ะรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องกันละมานับกันเนาะ
เออ
ซื้อซอยนะเด้อ
เดี๋ยวจะซื้อซอยอยู่ดอก
ช่วงนี้เห็นมีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นแบบใด
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรีบตายนะโต้ง
เอา จะได้วางสั้น
เอาไว้กระแถมเด็กกันเบิดโปรโมชั่นก่อนมาได้แถม
เออกูจะซื้ออยู่อย่าฟ้าวให้อีกจัก40 50 ปีซะก่อน
ก็โดนแท้
เพราะท่านอยากตาย
เอา
ช่วงนี้ก็สยาที่โกโหที่กลางไปสะก่อนนี่ปอบ
มึงเดจะบายดีบอก
อยู่ดีสบายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อย่างยากน้ำหลาน
หลานใส่
นี่เด้
เอาลูกกูได้
ลูกไส้
เอา
เมียมันป่าเดียวผัวไม่ก็เลยมาถิ่มลูกไว้กูเลี้ยงกูเลยมีลูกมีหลาน
ว่า
เออกูได้ยินในไทยบ้านดอนบมเขาจะบอกกันว่าสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก มันแม่นความเพิ่นอีหลีหากินหัวมึงว่าถือเจ้าของ
โอ้ยหลานมึงไม่ปากแดงว่าเป็นตะหยอกดีแท้มันซื้อมาจากไหนล่ะนี่
ชื่อว่าบักบอย
ให้กูหยอกหลานมึงเนี่ย
หยอกตัวกันว่านมวน
ก็เป็นตาสั่งแท้ บอยเอ้ยบอย ปากข้ากินข้อมึงเบื่อเกินกับพ่อได้ ฮะ
ขอบคุณนะคะ
บอยกลับจะได้บอยมาทัดออกมาอยู่ ใจเย็นๆ
บอยครับเราติพ่อนะ
ใครอยู่เพิ่นบ่ถามว่าหมอลำคณะหยัง
ไม่เราไปยอมหลาน
โอ้ยกูลืม กูหยอกนำแน่ โอ้ย
หยอกร้านเขาได้ดีนะว่ามันเขาทิ้งร้านเขาได้นี่
ไอ้เด้อ
มันสิย่านกูบ่ล่ะ โอ้ยหน้าเต็มปูรัวอยู่ มันคือสิสีดอีลิโคนเนาะ เอ้ย บอยเอ้ยบอยมาเป็นตาฮักแท้ ปากหาจี้ตีนมึง กูขอเป็นบุตรบุญธรรมก็บ่ได้
ว้าย เป็นบ้ากินนาเดี๋ยวบางหนาวันพ่อเผาอะไรนี่มาเป็นบุญบุญทัพอย่างนี้นี่ เฮ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยุทธนะคะ
ขอบคุณพ่อยุทธ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบางหนาจะโอ้ยจะมาคือมันเป็นขอบุญบุญธรรมได้จังได
น้องอีนี่
แต่กูเป็นหยังกันน่ะ
เป็นบุญบุญธรรมเขาจะไหนเบิ่งวิธีหยอกหลานน่ะหยอกบ่เป็นมันบ่
เออกูก็บ่เคยมีหลาน
หยอกหลานมันก็ต้องหยอกให้ตื่นให้ท่วงนะแม่แม่วิธีหยอกหลานเบิ่งสิหยอกให้เบิ่งเบิ่งนะ
เอาหยอกที่พนักงานธกส
กู้อยู่ เอาเบิ่ง จ้า
หามันก็ตัวเล็กตื่นนะ
บอยเอ้ยบอย นี่ หันเงียบมาแล้วนาเข่งอึ้งตึง นาเข่งอึ้งตึง หันเมียมานำหนาบ่ลงรถจักที เฮ้ย ผัวแอน ผัวแอน
ว้าย อีเป็ดเป็นคนละบอย มันบ่เป็นบอยศิริชัยเลย นี่บอยหลานกู นี่แม่บอยหลานญาติ
เอาบอยหลานญาติที่นี่
เออ
โอ้ย
เป็นหยัง
คันมันคัก มันปวดเหี่ยว มึงใส่แบบเปิดไม้มันบ่เหนียว
เอาบ่แม่น
หลาน หลานมึงปวดเหี่ยวตี
บ่แม่นหลานกูปวดเหี่ยวตีนี่ แม่น แม่นนี่มีคนขี้
เลี้ยงหลานเป็นบ่เป็นบ่ใช่แค่เพื่อนหลาน
หลานเป็นบ่เป็นอะไร
โอ้ย เข้าปากกู
เหี่ยวแล้วถือตากูที่
เฮ้ย เหี่ยวจังไหนมาขึ้นเนี่ย
แดงตรง
เป็นหยัง
ไข่หำหลานมึงแหม มันคือลูกบอลเล่แท้ ได้จักเดือนแล้วนี่
2 เดือน
2 เดือนคือไง
ขนาด 2 เดือนก็ซ้ำนี่ ส่วน 2 ปีสิซ้ำใด มันคือสภาพต้องเอาโลด
ตรง เวลาเซิ่งกันสิบ่ได้ใส่ถุงหูหิ้วพุ้นติ
กูยังเกิดอยากนำหลานกูอยู่เลย ส่วนมันใหญ่เป็นบ่าวมา 19 ปี 20 ปี มันจะเอาไปพาดไว้ใส่สนิทเลย
อ่อนเนาะ ก็นี่ก่อนตรง
มันอยู่
คนละ 10 บาทพะนะ เอาขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนาะ
จ้า
ไปเอาใบเศร้าเด้อ
โอ้ ขอบคุณ 10 บาท
อันนี้ก็ตำแหน่งเดียวกัน ต้องลูกมึง ลูกมึง
จะให้เงินอันบักน้อย
แต่
ที่ไหนน้อยจะไหนค่อยเต็มงามขาอยู่
บักน้อยๆ ก็ยังไงได้ 30
ประชาชนหนีบ่ได้แล้ว
มึงกูสิบอกสู่มึงฟัง มาได้เสียได้แนวมานี่หากี้ซีนมึง
แนวทางใด
ตั้งแต่กี้ก่อนกูจะได้พ่อบักน้อยๆ นี่เขามาหามกูแห่อ้อมนี่แหละ อ้อมเมืองขอนแก่นนี่
บ่ได้ผัวทาง
เออ เบิ่งกูสิบอกสู่มึงฟังนี่ หัวแดงๆ ใหญ่ๆ บานเพอเวอร์นี่
เออ
อันนี้มันได้แนวทางบ้านกุดกวางเด้นี่
บ้านกุดกวางมาปลายบ้าน
เออ
อันลำมันดีเด้อ
แล้วมันมาหาเหงานี่บ้านโนนตุน
ไข่หำใหญ่ๆ อยู่นี่
ดอนดูสิคะ รถดอนบม
ที่รู้หลายได้ลืมนะ
โอ้ย ตอนซ้อนจะ เอ้ย จะดู
เกี่ยวกับ
มึงจะดิ้นแล้วล่ะบอย ป๊าด มาเต็มกำดีแต่ละบอย บอยเด้อ อันนี้มันตาเดียว มันตาเดียว
เศร้า หลานกูสิเป็นอยู่อีสันดาน
มันได้เจอบักบอยมันคุยไง
อีมันแหงนอนบ่ยิ้มอยู่ไปหลาไปนอนไป
เอา
ไม่หยังบัด
เอาไปใช้ระบัดนี้
เอาหลานไปนอน มันนอนบ่ยิ้มข้อพับแรงแงงอยู่น่ะ
จองแน่
เหี่ยวแล้วก็เจียวนอนเนาะ
เออ ไปนอนลูก นอน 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 ไปนอนคำแพง
มันเป็นหยังโต
ตื่นคุยล่ะ ปอบมันก็เกิดมาคุยใหญ่อุบาทว์ดุพะโล โอ้ย
อ่อน
โอ้ย มันนี่แจ๊ค
ไม่หยังอีก
จะไปยุ่งกับมันถอยมันหลาน เอามันหลานนอนซะ ถามข่าวนี้
ไม่หยัง
เป็นจังได๋อยู่ดีสบายบ่ มีลูกมีผัวบ่เดี๋ยวนี้
ก็สำบายดีแล้วเนาะ มีแต่เนาะ ผัวปานนี้บ่มีผัวก็ได้สุมนี้กินกันเลยเว้ย
ผัวเฮ็ดงานอีหยังล่ะ
แต่ว่าผัวบ่เทีย
เอาก็แต่ละตนแท้
ตะลิตน ตะลิตนนังว่า
บ่ได้เซิร์ชจักเทีย
เออ มึงมีผัวบ่ล่ะ
อ่ะ บ่คือผัวกู
เอาผัวมึงก็มีติ
ผัวกูก็เลี้ยงไก่ แต่ว่าดีกว่ามึงเด้
ดีหม่องใด
มันเสื่องกูซุมื้อ มันบอกว่ามันชอบเอาดอ แฮงอยู่ในเหล้าไก่ในแจ็คมันแฮงมัก
มันเสื่องกันอยู่ในไก่
เออ แฮงเสื่อง เสื่องไปพร้อม จับขาไก่ไปพร้อม ก็เฮ็ดดีแท้เด้
แกแกให้สิว่าจ่อหัวกูตี
เออ
ไม่หยังล่ะเบือ
กูบ่เอาผัวเป็นตัวเป็นตนเด้อ
เป็นหยัง
กูอยู่เป็นโสด
ตี
อยู่เป็นโสดมันดี
ตีหม่องใด
ตีไผก็ได้ ตีทหารนี่มันเจ็บแฮงปวด ตีตำรวจมันแฮงแสบแฮงมัน ที่หามึงเอ้ย ตีกำนันขั้นกูผู้ใหญ่บ้าน กูมือ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเด็กน้อยวัยรุ่นเต็มเฮียนกูอาญะ
มันไปหยัง
มันว่ากูสิสูดหอม
เอามันยังละขี่สูด
หีหอม
เอ้า ยังว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้แต่ว่าผัวอีโต้งเด้อ
เออ
กินแต่เหล้าเมาแต่ยา เหล้า เหล้าหลายหลายคุยก็พอแค่
สิบ่ได้เลี้ยงกินบ่
กินเหล้าเป็นหมู่เด็กน้อยเมาอ้อมบ้านอ้อม
เออ เออ หยุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันจะสมัยใส่ลายไปที่ผัวกูนะ ผัวกูเป็นคนหูผู้ดี เราบ่กินยาบ่สูบโรคก็สิบอกให้นะ
โต้ง
เป็นหยัง
ผัวมา
ผัวกูไปนอนหน้าค่ะ
มาแล้ว
เว้าอีหยัง เว้าซุบซี่ซุบหา เว้าหาหาหมดแล้ว
ที่รักจ๋า ไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว
หน้ากูหมอก็ยอมลงเดี๋ยวนี้เด้
เราจ๋าเชิญน้องมาเยี่ยมหน่อยสิ ยิ้มสิ ยิ้มสิ ที่รักยิ้มนาน
จังสิแหละ ตื่นเช้าขึ้นมาไม่กินแต่เหล้าก็บ่แดก ยังมาเลี้ยงมาแดกก็บ่เข้าดอกก็บ่ถือ นอนนำเฮาดอกตะขาพับกูอยู่รวยรวยอยู่หมาฉี่แม่มันใช่ไหม กูจะมาสารแน่
มา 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 เอามากันมา
ไปถ่ากูอยู่พุ่น ให้กูเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสะก่อน หันหน้าไปทางพุ่น หันหน้าไปพุ่น ให้กูเฮ็ดบุญกับพระสะก่อน ฟังความกูได้ไหม เฮ้ย บอกผัวจ้า บ่ได้บอกพระ
จักบอกไผสับสนเว้ย
ไปนั่งถ่ากูอยู่พุ่น ให้กูใส่บาตรสะก่อนค่อยเอา
โอ้ย มาขอหยัง
ไปนั่งถ่ากูอยู่พุ่น ให้กูใส่บาตรกับพระสะก่อน เอากระจังเอา อย่ามาเหลียวเบิ่งหน้ากู เสียความกูเดี๋ยวนี้ บอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระ
โอ้ยแล้วจะบอกไผแท้กูย่านในสวดกุศลาย่ามมื้อเช้าอยู่เด้อเนี่ย
โอ
เมื่อวานที่แตก้กู
ยเอามาแต่ขอเราสแต็กใครอยาก ใครมักพระ
โอ๊ย
ฟัง
โอ๊ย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  จะได้สิมาหาว่ากูมักพามักเจ้าอยู่หันชิกาสิกินป่ามึงแล้ว
ไปเบาแอบถอ
เอามันจะมาคอย
<laughs> แม่ว่านี่เตะพระโซ่หัว
เตะผัวเตะผัว
กินเดียวเดียววันหวานถึงรถเหยียบ
เอาเขาใส่บาตรกูเสียไปใส่บาตร
ได้แห่บ่เนาะกูบัดนี้
เขาใส่บาตรเสีย แม่งก็จะได้ไม่เกลียดดินละมอมเดี๋ยวพี่
ไม่ออก
เป็นหยัง
เบิดบ้านดอนโบมไม่อยู่ปั่นเดียวเด้อบ่
ก็จะมาหาตีอยู่ตีกินแล้วใส่ให้ว่าเป็นอันน่ะเปิดคืน เจียวว่าเข่าน่ะน่ะ มันเดี๋ยวบางหนาได้มาสิแม่อยู่นี่เด้อ เขาก็จะเมียตายแมว
โอ้ยเก่าบ้านดอนโบมมันเป็นตะนัวแต่นะ
เปิดดีๆจะปลาเขียงหรือจะปลาตรง
นี่ไม่เห็นก็ป่าลูกโป่งแท้
อ่านโยนเข่าไอ้หมาวะ
หลวงพี่ใส่บาตรแล้วก็ขอพรเนี่ยเจ้าค่ะข้าได้โชคได้ลาภ
อยากได้พร
เจ้าค่ะ มาหาขอพรนะครับเนี่ยนี่
วัดนี้วัดใส่พรเสตสิตา เอาขอยิ้มหน่อยเปิดตาเนาะ
โอ้ได้หอดพรติดตัว
ได้ยังละไม่ใส่บาตรได้นี่
อ๋อเต็มตาจะได้ตรงผลนะมึงเห็น
ป้าเต็มตาหมูกู ได้ยังกับใส่ไปหลดนั่งในบุญบนนั้นถอดเกือบใส่บาตรน่ะไปนี่นี่เจ้าว่าได้ยังมันเต็มกันต่อกันตอนนั้น
บ่กินเด้อเกิบ
มึงเห็นที่อย่างอีบุบราซิล
อ่ะก็มึงบอกกูถอดเกือบใส่บาทว่าเป็นจี้
อีปอบจะเป็นเปลือกเนาะ
เป็นจังไหนสั่น
กูบอกว่ามีอย่างมึงถอดไว้ถอดเกือบนี่ไหมเรามึงมีอย่างอยู่ได้ตังค์เอาไปใส่บาตรในพระอิสนดา
กูเห็นปืนแห่งหนาอยู่นะตรง
ได้ยังแล้วมาใส่บาตร
เอ้านี่ดิมะพร้าวค่ะ
ว้ายแต่มาจะใส่
เอ้ามะพร้าวกรอบบุญบุญได้ตรง
อาป้า มึงได้ยังกับใส่ไปได้บุญบนนั่นล่ะ
จะเป็นตื่นเห็น
อธิษฐานดี
เอ้าสาธุเด้อมื่อนี้ลูกหลานเอามะพร้าวจากกอมุยมาใส่บาตรไม่ใช่มะพร้าวธรรมดานะมะพร้าวสุกคาต้น ขอให้ลูกหลานนี่ถือเลขนะเด้อสาธุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมะพร้าวสุกคาต้นแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
เฮ้ยเกือบกูตายย้อนบักข้าว
มีมึงตัว
ฝาบาทกูจนว่าเบี้ยว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูหลุดน้ำพายจะมากูเหี่ยวแตก
โอ้ยอีนี่เหี่ยวแตกอีหลีเด้อสู่
โอ้ย โอ้ยกูเมื่อย
เดี๋ยวเด้อ ไปรับกิจนิมนต์ทาง้นี้ก่อน
โอ ย
เอานี่
มาพาขึ้นได้เงินตรง
โอ้ยพามาได้ละ
พาเตือนหอดพวงมาลัย
คุณแม่พิมพ์
โอ้ย
บึงเจ้าเจ้าพวงหลีดนะบึง
นุ่มได้บ่
โอ้นั่นนี่ควักปั๊บปั๊บได้โต้งได้นั่นดิ
ไปละไปละไปละ
เจอ
เออ
ขอบคุณแม่เพนครับ
หนีเนี่ยพาได้แล้ว
ขอบคุณ
พี่โต้งพาได้ดิ
เอาแต่สิพาแล้วมันกันซี่ควรจะเลื่อนกู
ที่ว่ากับว่าเป็น
หนี ตีแต่ก็ตีนแดก
ขอบคุณนะคะ
เอาตายแล้วพระบาดนี้
เดี๋ยวเด้อ
ก็จังมั่งบ่บาดนี้เอา
บากกำแฉวกู
แม่ขอม้วนเร็วๆที่ใส่
ตายกับพ่อตายยี่ดอกได้หลาย
มอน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  เอามึงได้อีหยังละมาใส่บาตรที่นี่
โอ้ตอนแรกว่าจะเอากล้วยสุกว่าละว่าเหี่ยวก็หามพาโพด
เออ
ก็ไม่ได้เอามา
ไม่ออก
เจ้าค่ะ
เสียใจน้ำเด้อ
เป็นอย่างล่ะ
เต็มแล้ว
ก็เป็นอย่างดอกความใจว่าสิใส่ซ่องจักพันสนดอกเจ้าค่ะแต่ว่าเงินบ่ย่างซอยดาวเบิดแล้ว ลงไปเลยได้ของสำรวยแล้วมาใส่
คือเป็นพ่วงยังสั้น
ก็เป็นพ่วงละซอยดาวได้เพิ่นได้แต่น้ำส้ม เอาอันนี้แหละเนาะเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุเด้อมื้อนี้ผู้ขาน้ำสมมาใส่บาตรคอยโลงศพผู้ขาขายดีขายดีคอยคนตาย คนปู
มันคือองคุลิมานแต่มัน
เอาอีเนี่ยจะได้บ่มีแนวมาใส่บาตรน้ำหมู
เออถือมันยากวะ โอ้ยเข่าน้ำบักข้าวก็บ่มีดอก
มีหยัง
จะหัวใจดวงน้อยๆนี่ล่ะ
ก็บอกไปทั่วทีบทั่วแดนเนี่ยคนหลายๆนี่แบบพระได้นี่ฟ้าบาทคู่กับพระกูด้วย
โอ้ยเราคือจังบ่เคยมีหยังกันเลยทัว
โอ้เป็นไทยเงี้ยเดียวกันเด็กเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาไหมปากกันนี่แหละ
จำบ่ได้บ่ข้างกันแท้มื้อนั้นแหม่ เจ้าของ
อย่ามาเศร้าแม่ออก
นี่แกเต้าพระพระพระ
พาแม่มึงติดผัวกู กูว่าอยู่คือเป็นหนาคุณคุณคือเป็นหนาคุณคุณบักสันดานย่างดีบัก ปี ก็คือว่าสินอนนะเฝ้าไก่คือว่านอนน้ำไก่
กูจีมาเบิ่งเพชรพลอย
เบิ้งก็บ่ได้เบิ้งดอกนอนหลับแล้ว
เบิ่งบ่อยหนาเลี่ยมก็ได้
เรียกมันจะเป็นผู้ใส่เขารอกระดอกบักภาคมึงระบบเจ้าของเอ็ดคือว่ามันลิ้น บักหามึงก็ป้า ที่ทั่วผ่าคุ้มตู้เย็นกูสร้างตากแดดไว้ยะดี ใส่น้ำยาดาวนี่หอมห่วยห่วยอยู่เอามาใส่แม่มึงหยัง
มันล่มกูหาเสียบ่พอ
ต้องบ่ตายเลยโอ้ยอีต้อง
เป็นหยัง
มึงอันนี้ช่วยกู อีตรง อีตรง
นี่หยัง
ถุงน่องกูยามึง มันเอาไปตัดเล่น
เอา เอา เอา
บอกมึง
เอาอีแก แก แก ผัวมึงตี
ถูกต้อง
เออ เฮ้ย ผัวมึงมาตีกู
เอา ปอบมึงเอ้ย สีกับผัวคนจนว่าเสียงแหบเลย
ผัวมึงตี
ถูกต้องบักนี่ล่ะ
เอาบักนี่ตี
เออ
เอากระบอกนี่ละ เอาดอกก็มึงอยู่คอกไก่น่ะ
บัดนี้กันละบัดนี้ โอ้ หมานี่ลุกสี่ผัวกูทน
สี่เข้ากัน
เอามาอยู่ในสุดในผัวพี่บ้าผู้เดียวกันติเดี๋ยวนี้
นี่หาผัวผลบ่พ่อมันเป็นบ้ามีแถมมันบวชโดนแล้ว
โอ้ย มันก็บ่คิดว่าอ่านแน่เนาะ
มันบวชจูงแม่มัน มึงบ่อยากซื้อ มันมาบวชสบายสบายพะนะ
เวรกรรม
สีมันออกมาอีหามึงโต
เป็นหยัง
พระปลอมดอกอีหามึงอย่าถืออย่าซาเด้อ อีหา
เป็นหยัง
จะว่าดีอยู่เด้
ดีแนวใด
เอาใส่บาตรแล้ว วันหนึ่งโลงศพกูสิได้ขายแล้ว
เอามันจะได้วางสั้น
ทำเด้ผัวมึงตายเลยเด้นั่น
เอามันสิเบิดเวรเบิดกรรมกูคักแท้แก
ถ้าถือตีน
ให้กูเช็คเบิ่งสักอีแกบ่ติ่งเลยมอบหมายหรือ
เสียปากแค่นี้
มึงมีชนิดแบบไหนแน่โลงศพบอกกูมาเดี๋ยวนี้
เอาก็มีโลงเย็นก็บ่เย็น
ขอเย็นสุด
เอาเย็นเลยบ่
แม่น
ให้กูจัดงานให้เลย
จัดมาเลย
ศพผัวมึงนี่ฉีดฟอร์มาลีนบ่
บ่
บ่ต้องฉีดติ มันสิบ่เน่าติ
กะซ่างมันเผาอย่างเดียว
พอดีแค่มีผู้บวชจูงไป บ่ยากให้ผัวกูบวชให้
จัดมาเลย
บัดนี้ดอกไม้ประดับงานนี่มึงสิเอาดอกไม้สดหรือว่าดอกไม้
ขอดอกไม้สด
ดอกไม้สดเลยติอุ้ยมันแพงนี่ดอกไม้สด
แม่น กะซ่าง
แต่ก็ดอก
มึงจะมาหาพ่อกู
เอาตรง
อิหยัง
มึงก็บวชจูงผัวไว้แท้
อีสันดานกูไม่ได้บวช
อิหยัง
ผมกูร่วง ใจเย็นๆ ก็พี่จะฝ่าบูว่างคักปานนั้น ว่าหันบ่ได้ว่าสิซื้อมาใส่ผัวได้ซื้อมาถวายวัดพุ่นแหม่
จะกินมึงจะซื้อใส่
ย่าสมาตีลูกตีเมียกะตีไปตีมันขายพุ่น
ผู้ใดล่ะขาย
นั่นอีเตเซอยู่หั่น
มึงตีเตเซ มึงขาย มึงขายน้ำศพดิ